โอ้ย เห็นผมแต่งตัวแบบนี้เนี่ย ทุกคนคิดว่าผมไปเที่ยวไหนกันล่ะครับ ก็เที่ยวที่บ้านนี่แหละครับ ก็ใช่แล้วครับ เพราะเนื่องจากสถานการณ์แบบนี้เนี่ย การที่เราจะออกเดินทางไปข้างนอกนะครับ มันก็ลำบากใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นน่ะเราจะออกไปข้างนอกได้ทางไหนบ้างล่ะ ผมก็มีความคิดอยู่นะครับว่าจะเสนอมาทั้งหมด 2 ทางด้วยกัน ทางแรกก็คือการท่องเที่ยวผ่านโลก VR นะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือการเล่นเกม Simulation อาทิเช่นพวกเกมทำฟาร์มไม่ก็สร้างเกาะ สร้างเกาะงั้นเหรอ ใช่แล้วครับ ซึ่งเกมนั้นก็คือ Animal Crossing New Horizon นั่นเองนะครับ หลายๆคนอาจจะได้ยินชื่อเกมนี้แล้ว เดี๋ยวหลายๆคนก็อาจจะพูดว่า
นี่ตามกระแสอีกแล้วอะทีมวุ้ย
ใช่แล้วครับ มันอาจจะฟังดูตามกระแสนะครับ แต่ว่าพูดตามตรงเลยนะครับ เกมนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ Day 2 ของเกมนี้นั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะ pre-order แล้วมัน Day 1 มันจะไม่โผล่มาก็เถอะครับ แต่ผมขอพูดตรงๆเลยว่างานมันเยอะ งานที่มอมันเยอะ และยิ่งเปลี่ยนไปเรียนออนไลน์ด้วย มันก็ยิ่งเครียดนะครับ ต้องอ่านหนังสือเยอะขึ้นอีก ก็เลยเพิ่งมาว่างเล่นตอนนี้นี่แหละครับท่านผู้ชม ก็นั่นแหละครับ เกมแนวน่ารักน่ารักเกี่ยวกับการสร้างอารยธรรมบนเกาะเนี่ย มันฟังดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาเลยครับ เราจะมาเล่นเกม แนวน่ารักน่ารักเกมนี้กันเลยแล้วกันนะครับ ตาอาจจะไม่มองกล้องนะครับ เพราะว่าทีวีอยู่ตรงนี้ กล้องอยู่ตรงนี้ มันอาจจะดู เพี้ยนๆนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ นุกอิง Good afternoon ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากเลยที่คุณอยู่ที่นี่ ยินดีต้อนรับสู่เช็คอินเคาน์เตอร์สำหรับเกาะร้างแห่งนี้ ผมพยายามจะข้าม introduction ให้ไวที่สุด เพราะว่าผมต้องการที่จะสร้างเกาะของผมเต็มที่แล้ว โอเค นายชื่อทิมมี่ใช่ไหมเพื่อน แล้วนายอ่ะ โอ้ นายก็ชื่อทอมมี่เหรอ โอเค ไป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 ผมโอ้โอ้โอ้ย โอเค เราต้องกรอกชื่อวันเกิดด้วยฮะ ผมชอบการออกแบบดีไซน์ของ ตัวแพดมากเลยนะ ดูน่ารักดูชิบิมากเลย โอเค ตั้งชื่อ basic basic แล้วกัน ทีม ฉันรู้แล้ว เพิ่งรู้ชื่อสินะ ไง ทิมมี่ ทอมมี่
เออใช่ คุณอยู่นี่เอง
อ้าว เดี๋ยว แล้วก่อนหน้านี้นี่คุยกับใครเนี่ย ทั้งสองคน โอ้ถ่ายรูปฉันด้วยเหรอตื่นเต้นจริงๆเลย โอเคโอเคได้ โอเคเราเลือกเป็นตัวผู้ชายแล้วกันนะครับ ให้มีแก้มหน่อยให้มีแก้มหน่อยโอเคประมาณนี้แหละ โอเค นี่แหละครับหน้าตาของเราใน Animal Crossing โอ้มีเกาะทางเหนือกับเกาะทางใต้ โอเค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 โอ้โหพูดไวไปพูดไวมากเลยอะ อยากอยู่ที่ไหนอะทีม ที่ไหนก็ได้ผมเป็นคนยังไงก็ได้ครับเอาอะไรมากอะ โอเค มันเหมือนกับว่ามีหลายคนเลือกที่จะอยู่ที่ไหนก็ได้นะ เลือกเอเชียก็ได้อะให้แคบหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันพูดไวมากเดี๋ยวผมขออ่านก่อน โอเคเลือกเกาะและ layout ใช่ไหม <laughs> สร้างบ้านใหม่กันนะครับ โอ้โหมันพูดไวมากเลยอ่ะ เดี๋ยว มีอยู่4แบบใช่ไหมถ้าเลือกตามทำเลที่ดีที่สุดผมขอเลือกแบบแรกแล้วกันนะครับโอเคนี่คือเกาะแบบที่เราต้องการเนาะ โอ้ยสุดยอดมากเลยเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยดิโอ้ จากฉันตื่นเต้นไม่ไหวแล้วที่จะได้โชว์ให้นายเห็นนะทีมจริงเหรอทิมมี่ แต่ก่อนที่เราจะบินไปนะเรามีคำถามสุดท้ายอยากจะถามอ่ะ ถ้าเกิดสมมติจะเอาของอย่างนึงไปที่เกาะได้เราควรเอาอะไรดีอ่ะ มี ถุงนอนไฟ อาหาร ผมก็ต้องขอเลือกอาหารก่อนแล้วครับเกาะร้างนะครับเกาะร้าง common sense โอ้ บริษัทนุ๊กเขาเตรียมของให้เราทุกอย่างแล้วโอเคตอนนี้เราจะบินไปที่เกาะนั่นเองนะครับ โอ้ยจังหวะเหมาะเหม็งพอดีเลยไปเร็วรีบไปกันเถอะไปกันเถอะ โอ้ย ได้เริ่มสักทีเนาะ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยว ไวไปไหนเนี่ย ขอบคุณที่ โอเคตอนนี้เรากำลังบินไปนะครับโอเคนั่งลง ผ่อนคลายแล้วก็ชมวิดีโอ presentation เกี่ยวกับเกาะร้าง ชีวิตในเกาะร้างเลยแล้วกันนะครับ โอ้ย สดชื่นเหมือนได้ออกไปอยู่ในโลกภายนอกจริงๆเลย ว้ายสวยงาม skip ได้ไหมเนี่ย โอ้ skip ไม่ได้ด้วยเอา skip ได้ skip ได้เดี๋ยว มันต้อง skip เดี๋ยวขอดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน โอ้ยต้อนรับน่ารักจริงๆเลยพวกนี้ โอ้ย มันดูไม่เหมือนไปเกาะร้างเท่าไหร่เลยนะครับมันดูเหมือนกับเป็น เกาะส่วนตัวของเราอะ คุณคิดภาพออกไหมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ นุกอิงโปรดักชั่น โอ้โห นึกว่าจะขึ้นชื่อเกมมาให้ถึงแล้วโอเคพวกเราตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวว่าจะ ช่วยไป orientation หรอปฐมนิเทศโอเคได้จัดไป เดี๋ยวโอ้ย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 โอเค กด L เพื่อเดินนะครับแต่ว่า ยอมรับเลยว่ามันพูดไวจริงๆนะไอตระกูลนุกทั้งหลายเนี่ยโอ้ยวิ่งท่านะตัวโอ้ยโอ้ยกด B วิ่ง อ๋อนี่สินะ เจ้าของบริษัทนุกอิงเนี่ย นี่ โอเคทุกคนมาถึงแล้วสินะดูกัน พลักกี้อยู่นี่ และโค้ชอะ โอเค นั่นนี่ไงทีมเรายกมือด้วยนะครับโอเคตอนนี้ทุกคนอยู่นี่แล้ว ก่อนอื่นเราจะให้คุณนุกนั้นเป็นการกล่าวต้อนรับนะครับมาโอ้ใช่ใช่ดีมากๆเลย มาดูกันเถอะว่าเราจะเริ่มไงกันดี ใช่แน่นอนอยู่แล้วยินดีต้อนรับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกาะแห่งใหม่แห่งนี้ เกาะใหม่ของเรานะครับฉันชื่อทอมนุก เป็นผู้ก่อตั้งและเป็นประธานของบริษัทนุกอิงใช่ใช่ วันนี้เป็นวันแรกของเธอที่จะใช้ชีวิตอยู่ในเกาะนี้นะครับ ในเกาะสุดแสนวิเศษแห่งนี้ยินดีด้วย นี่คือแพ็กเกจดีลนะ staff พวกเราจะ support ทุกอย่างอย่างสะดวกสบายและก็ safety ปลอดภัยอ๋อทำเต็นท์ด้วยมา please collect เก็บเต็นท์ของทิมมี่และทอมมี่แล้วก็เลือกจุดที่ต้องการจะวางครับ นี่ไงทีมเอาเต็นท์ไปซะ เลือกจุดดีๆด้วยวางเอ็กอะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราช่วยดูให้ หลังจากที่นายเลือกเสร็จแล้วอ่ะ โอเคโอเค โอเค เนี่ยเดี๋ยวฉันควรจะติดตั้ง map ให้นายด้วย เอาไปได้ map มาแล้ว หลังจากที่ติดเต็นท์ไปอ่ะ ช่วยกลับมาที่นี่ด้วยนะ โอเคดีมาก ไปได้แล้วไปหาจุดวางเต็นท์ดีๆได้แล้ว โอ้โห โอเค อ๋อนี่คือเต็นท์สินะ เราจะวางไว้ไหนดีอ่ะ โอ้แอปเปิล ชื่ออะไรกิกกี้ใช่ไหม โอ้นี่นายหรือว่าอ๋อจำได้แล้วอย่าบอกนะว่าอ๋อนายทีมนี่เอง <laughs> ฉันปลักกี้ โอ้ยฉันตื่นเต้นจริงๆอยู่ในกอนี่โอ้ย โอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคแต่ถ้าเกิดเท่าที่ฟังมาก็เขารู้สึกเขาใจยินดีกับเรามากเลยนะที่ว่า เราได้มา สร้างเต็นท์แถวนี้ไม่ใช่สิที่เป็นเพื่อนบ้านอยู่ในเกาะแห่งนี้กับเราตรงนี้ผมว่าโอเคอยู่นะมีผืนน้ำมีต้นหญ้า แถมอยู่ใกล้เกี่ยวกับเต็นท์ของบริษัทไอ้นกอิงด้วยก็ลองจินตนาการดู เฮ้ยก็ไม่ขี้เหร่นะ ใช่ กางเต็นท์ตรงนี้แหละครับใกล้ริมน้ำลำธารดิ ฉันสร้างเต็นท์เสร็จแล้วนี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ของฉัน ดีจริงๆ โอเค อ๋อทมนุกเรียกครับประธานนุก where are you ประธานนุก ทีม ตอนนี้เนอน่าจะหาจุดดีๆในการกางเต็นท์เธอแล้วใช่ไหม เธอนี่กลับมาคนแรกเลยนะและกลับมาถูก location ด้วย โอเคคือเราต้องไปช่วย พลักกี้กับโค้ชสินะโค้ช โย่ฉันคือโค้ชนายคือทีมใช่ไหมโอ้ยินดีที่ได้รู้จักมากเลยนะสโบไม่รู้กันว่าจะกางเต็นท์ตรงไหนเนี่ย ฉันว่าตรงเนี้ย ดีเหมือนกันนะว่าจริงเหรอฉันก็เห็นด้วยนะ โอเคเพราะฉะนั้นเรามาจินตนาการกันเถอะ ดูดีใช่ไหมดีมากดีมากเปล่าหรอกครับผมจะรีบสร้างเกาะไป มันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากเลยแต่ขอบคุณที่ช่วยมานะไอ้เกลอ รีบไปช่วยปักกี้ได้ไป ปักกี้ where are you ปักกี้อ๋อเจอแล้วปักกี้ นายเจอจุดกลางเต็นท์ดีๆแล้วใช่ไหม ตอนนี้ฉันน่ะเจอจุดกลางเต็นท์ดีๆแล้วแต่ฉันกังวลว่ามันจะออกมาไม่ดีอะไรโอ้ย อ๋อนี่เขาสอนเราจับของแล้ว โอเค โอ้ก็ออกโอเคนะจริงเหรอจิกิปู โอเค โอเคช่วยกันจินตนาการนะครับ โอ้ก็ดูดีนะ โอเคเราช่วยกางเต็นท์ให้ปักกี้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะไม่นึกเลยว่ามันจะเป็นจุดที่ยอดเยี่ยมอะไรขนาดนี้ ขอบคุณมากจิกิปู โอ้โหจริงเหรอมันดีจริงๆเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันคิดว่าตอนนี้ทุกคนนั้นมารออยู่ที่พลาซ่าแหละจิกิปู โอเคเรากลับไปหาคุณนุกดีกว่าอ้าวว้าให้เราเลยเหรอดีเหมือนกันนะเนี่ยมา อาจจะกับคุณนุกแล้ว โอเคตอนนี้น่าจะประมาณ6 โมงครับแสงเลยออกเป็นตะวันตะวันในเกมนะ ยินดีต้อนรับกลับนะทุกคนฉันหวังว่าพวกเธอน่าจะเจอจุดดีๆในการกางเต็นท์หรือไม่ก็บ้านใหม่ของพวกเธอแล้วนะ โอ้ดีๆจริงเลยพวกเธอจะได้นอนกัน น่าสนใจจริงๆเลยคิดว่ามันฟิตกับเธอไหมล่ะ โอเคนะตอนนี้เรากลับมาสู่ เรื่องจริงจังกันแล้ว Throwing a snow อ๋อจัดแคมป์ไฟอะมา ทีมมี่ปักกี้ทอมมี่โค้ช ช่วยดูสร้างพาซ่าและทีมกับฉันอะ จะไปเก็บไม้เก็บฟืนนะครับแล้วก็เตรียมขนมนิดหน่อยโอเคไปเถอะครับ ทีม มากับฉันสักแป๊บได้ไหม ทีมฉันต้องการให้นายไป เอาของที่ต้องการสำหรับแคมป์ไฟนะเอากิ่งไม้10 อัน อ๋อใช้กด Y ตอนนี้เขาสอนกดให้เราแล้วนะครับสอนหยิบของอะ โอเคกด Y กิ่งไม้ โอเคครบ จะไปหาท่านประธานนุกก่อน ท่านประธานนุก Where are you อ๋อเจอเขาแล้วมาท่านประธานนุกเอาไป โอ้ยินดีต้อนรับกลับนะจะเชื่อมากเลยว่านายจะเอากิ่งไม้มาให้ฉันนะโอ้ดีมากเลย โอเคขออนุญาตทำให้กระเป๋านายเบาลงนะใช่ใช่ใช่ นี่เท่านี้เราก็จัดแคมป์ไฟได้แล้ว นายทำงานเร็วดินี่ ฮะแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล อ๋อเก็บแอปเปิล6ลูกนะครับกด A check นะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วเขาเพิ่งสอนนะครับแต่ว่าเราเผลอไปกดโดนเมื่อกี้ไงครับเราเลยรู้แล้ว เก็บ3ลูกแรกก่อนเลย เดี๋ยว อ๋อกดผิดกด Y 1เก็บดินอีกแล้ว ผม มองดูแล้วเกมเนี่ยฉากตะวันตกดินค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับโอเคเก็บครบแล้วไปหาประธานนุกก่อน ประธานนุกก็ไป โอ้ยดีมากดีมากดีมากโอ้ยกูจอบกูจอบ โอเค ผมว่านี่จะเป็น cutscene นะครับต่อไปน่าจะเป็น cutscene แคมป์ไฟแล้ว โอเคทุกคนตั้งใจฟังนะอันนี้ทุกอย่างแล้วฉันเชื่อว่านี่แหละ ก็คือการจัดงานของเรา ปาร์ตี้นะครับ show time โอเคจุดแคมป์ไฟแล้วว้าวโอ้ทุกคนตบมือใหญ่เลยขนาดเรายังตบมือเลยนะเนี่ยโอเคอย่างสุดท้ายแล้ว ก็ขอต้อนรับทุกท่านสู่เกาะแห่งใหม่ของพวกท่านนะครับ ฉันนั้นได้เข้าร่วมกับเหล่านักเดินทางทั้งหลายมานานหลายปี ฉัน อันนี้คงยอมรับได้ว่าเป็นครั้งที่ตื่นเต้นที่สุด นี่คือโอกาสที่ดีนะ ตั้งชื่อเลย โหวตกันแบบประชาธิปไตยด้วยอ่ะ <laughs> โคตรห่า ไอซ์เล่ ซึ่งก็แปลว่าเกาะนั่นเองนะครับ เอาไหนตอนนี้ทุกคนตั้งชื่อแล้วใช่ไหม งั้นเรามา แชร์ไอเดียกันเถอะ โอเคไป โอ้ทุกคนตั้งชื่อกันแบบโอ้เท่มากเลยอ่ะผมเชื่อว่ามันต้องมาเลือกเกาะของเราเนี่ย โอ้นี่ชื่อเรา มันดีขนาดนี้เลย อ๋อนี่ไงยังไงก็ต้องล็อกผู้โหวตมาโหวตเราอีกแล้ว โอเคนี่คือเกาะของเราไอซ์เล่และเราก็จะตั้งชื่อเกาะไอซ์เล่อย่างนี้ตลอดไปนั่นเองนะครับเพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ และนี่ดูสิครับทุกคนเห็นด้วยกับชื่อเกาะของเราใหญ่เลยมาตั้งแต่ตรงนี้เกาะแห่งนี้ชื่อว่าไอซ์เล่นะ ดีมากเลยทีม โอเคตอนนี้แหละเกาะแห่งนี้คือไอซ์เล่ โอเคทุกคนมีเบียร์แล้วใช่ไหม เบียร์หรือชาเขียวนี่ อ๋อ น้ำแอปเปิ้ลที่เราไปเก็บมา ถึงว่า โอเค แด่ไอซ์เล่ของเราฉลองแคมไป อันนี้น่าจะ6 โมงกว่าๆแล้วก็น่าจะช่วงกลางคืนแล้วนะครับ ก็มันเริ่มมืดแล้วแหละ ทีม มีช่วงเวลาที่ดีใช่ไหมล่ะ เดี๋ยว ถ้าอยากจะนอนก็ไม่นอนซะไป ก่อนอื่นนายต้องการนี่สินะใบไม้เหรอ อ๋อ camping cot ผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมรู้สึก enjoy มากเลยนะในความคิดผมอะ การอิงเวลาจากโลกจริงก็ไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับ แค่ go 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 เข้านอนเข้านอนนะฮะ cutscene อีกแล้วอ๋อนี่ คืออะไรเนี่ยวิทยุ โคมไฟ นี่แหละได้ที่นอนแล้ว นี่นอนละ ฉันพักผ่อนดีกว่ามา โอ้ง่วงนอนจังเลย ไปตอนนี้ ทีมน้อยก็ได้นอน ในไอซ์เล่ ของทีม โอเค เกาะที่เนี่ยโลกไปเนี่ยคือโลกแห่งการสำรวจนายรู้บอ ความรู้สึกดีๆเลยใช่ไหมล่ะเยี่ยมนี่บอกนะว่าตอนเราหลับนี่เราต้องฟังเขาร้องเพลงอ่ะ เป็นเพลงที่ไพเราะจริงๆทีม นายอยู่ไหนใช่ไหม ขอโทษที่ต้องปลุกนะ ฉันอยากจะปรึกษาอะไรหน่อยเร็วๆโอ้เช้าแจ่มใสเช้าที่แจ่มใส โอ้ดีมากเลยฉันคิดว่านายคงหลับสบายนะ ยินดีต้อนรับสู่เช้าวันใหม่ เฮ้ยนี่เราหลับนานขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ใช่อยู่แล้วแหละก็นี่มันการเดินทางที่ยาวมากเลยนะ โอเคการจะสร้างเกาะต้องมีมือถือ อันนี้คือนุกโฟน มือถือสำหรับประชากรที่อยู่ในเกาะแห่งนี้ โอเคนี่คือนุกโฟนนะครับมายินดีต้อนรับ จะได้เปิดไง กุดกุดกุด รู้ นี่ทีม นายเคยใช้สมาร์ทโฟนหรือเปล่าอะ แน่นอนอยู่แล้วดีมาก ถ้างั้นมันก็คงสบายมากสำหรับนาย จริงๆแล้วนุกโฟนเนี่ยมันใช้งานง่ายกว่ามือถือปกติทั่วไปเลยนะแหมอวยของตัวเองแล้ว เราตัดฟีเจอร์บางอย่างออกไปด้วยนะโฮ่โห แต่ก็มีบางอย่างที่ฉันจะบอกนายก่อนนะ ฮะ นะเดี๋ยวเราเป็นหนี้แล้วเหรอ โอ้โห เป็นหนี้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ 49,800 เบลตอนนี้ ยินดีต้อนรับสู่ภารกิจการปลดหนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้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 ยโอ้ย โอ้ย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  ยาวมากเลย เย้เราเป็นหนี้แล้ว ตอนนี้ชีวิตใหม่ของฉันนั้นอยู่ตรงนี้แล้วฉันจะทำอะไรก็ได้ที่ฉันอยากทำซึ่งนั่นก็คือการปลดหนี้ วู้ฮู้ โอเคนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเกาะแห่งนี้นั้นเวลาจะเดินตาม เดินเท่ากับ โลกจริงๆนั่นเอง โอเคนะครับก็ต้องขอจบคลิป Animal Crossing แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้ว่างๆรอผมสร้างอารยธรรมกับปลดหนี้จนครบก่อนนะครับก็จะมาถ่ายคลิปนี้ถ้ามีโอกาสจะอาจจะเอาคอนเทนต์ Animal Crossing กลับมาอีกรอบนึงนะครับท่านผู้ชม ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปปลดหนี้ให้กับท่านประธานนุกก่อนนะครับ ลาก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย